กะจังใด คันถามหา สิไลสนนั่นละนา สาธ โยม น้องน้องน้อง น้องน้อง โอ้ยแม่ใหญ่เอ้ย สวยมาแล้วพี่น้องคือไปเบิดแล้วบัดนี้ <laughs> คือเหลือแต่เจ้าภาพแล้ว โอ้ยเว้ามาโพดว่าเบื่อโพดว่านายลูกนี่ให้ก็ยังว่าแม่ใหญ่เอ้ย ยืมเงินไปโหลดมิดจ้อยซ้ำปเอียนลงตมบ่สมกับมาวอนโอดโอยให้เฮาซอย คันเว้าเพื่อนว่าหน้าด้านหน้ามึนป้า เมิดบ้านน้อยลำซี่นี่ก็คือเห็นแต่สองผัวเมียทละยาย เท่าตาเงินกับเท่ายายทอง ยืมเงินไป1,500 30 ปีไก่มาดอกกับต้นบ่เคยส่ง คอยไปถามย่ำใดผัดละว่าบ่โกงบ่โกงผัดมือนั่นผัดมือนี่ลดหวงนี่สำนวยตา บ้า มือนี่15 มิถุนาเป็นมือนัดมือผัดมือผ่อนพอดีละยาย ว่าแล้วข่อยสิไปทวงนี่ดอกได้บ่ได้ข่อยสิคุ้มเอาให้ได้ละมัดดนโพด30 ปีละยาย เมื่อท่านเศรษฐีได้บ่นเช่นนั้นแล้วก็ตรงแนวไปที่บ้านของสองสามีภรรยา ขันไปถึงแล้วก็เห็นแต่ยายทองนั่งอยู่คนเดียวจึงร้องเรียกถามขึ้นว่า ยายทองเอ้ยยายทอง
เสียงไผน้อผู้ขาเสียงไผ้
โอ ยเสียงเศรษฐีดอกยายทองเอ้ย
เสียงเศรษฐีใดผู้ขา
โอ้ยเศรษฐีคำบ้านน้อยลำซี่นี่ล่ะ
เอาเศรษฐีข้ามแม่นมาอย่างเฮี้ยนผู้ขาหาเนี่ย
โอ้ยข่อยกะว่าข่อยสิมาทวงหนี้หันละยาย
เอาผู้ใดเป็นหนี้เป็นสินย่าพอตะเหิง
เอา กระเท่าตาเงินถอนตัวไปยืมเงินข่อยมาหันแม่ยาย
เอาเท่าเงินไปยืมหลายปันไดผู้ขา
โอ้ยเว้าเพื่อนยืมก็บ่หลายดอกยายเราหักไปยืมมาแค่1,500
จ้า
แต่ว่าเวลาน่ะมันกลายมาแล้ว30 ปีสันเดเดี๋ยวนี้ดอกก็บ่เคยไปส่งต้นก็บ่เห็นไปส่ง
โอ้เท่าเงินบ่ไปตัดดอกจักเทียติผู้ขา
บ่เห็นไปตัดดอกจักเทียเสยเด้เดี๋ยวนี้
โอ้ดอกก็มีพร้อม
ดอกก็มี
บ้าผู้ขามาสงสัยเถอะเวยย่าพอเศรษฐี
สงสัยมองใดล่ะยาย
เว้าเพื่อนยืมเงินยืมคำก็มีดอกยืมมาจักปีกับผู้ขา
30 ปี30 ปี
บ้า30 ปีที่แล้วถ้าพุ่นฮอดพี่เนาะ
เออ
ดอกมันฮอด200เราไป
โว้ย
เอามาห้องแห้งใช่ไหมยายบุญมีไอ้บัดนี้
ก็ว่าก็สิบ่ให้เลยได้บัดเนี่ย สิมาให้ไก่ฮ้อนขึ้นเสแดดแท้เนาะบัดนี้เนาะ
แนวใดล่ะย่าพอ
เจ้าสิมาถามจะได้ดอกมันพอร้อยสองร้อยละไปเจ้าสิถามจังสิได้จังไดยาย
ดอกมันหลายปานใดผู้ขาฮะเนี่ย
อันดอกนั่นค่อยเอาปีละพัน
ปีละพันบุตร เอาจักปี
ว่ากะ30 ปีแล้วเนาะ
ปาดเป็นเงินเท่าไหร่บัดเนี่ย
31,500 บาท
ปา
พูดนะปาดหอดบ้านกวดละยาย
ดอกเจ้าไหนจะมาคักมาเนเถมันใส่ปุ๋ยกาหยังว่าถอยาพอ
ไม่ค่อยก็ใส่มันกากะตายคือพี่น้องใส่มันนี่ละเว้ย
ห่วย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  อ้าหอยดอกหลายปานนี้มาถามเมื่อนี้กับว่าท่านมีเงินมีคำดอก พาดพรให้ผู้ขาในย่าพอเศรษฐี
สิให้คอยยกพรหรือผันให้เจ้า
จ้า
สิให้พรให้ผันไปโดนบันไดว่าเบิ่งเอา
จัก2 ปีพูดแล้ว
โอ้ มันสิมัดไก่ไปนาแท้บัดเนี่ย
เอาผู้ขาบ่มี
บ่มีสิให้เฮ็ดจะได้สิให้พัดไปฮอด2 ปี
จ้า
ขั้น2 ปีบ่ได้เด้
2 ปีบ่ได้กะบ่พุ่นละสิหาส่งดอก
โอ้ย
พันให้จักมือ
โอ้ยเศร้าเศร้าเศร้าอย่าสิไปเว้าฮอด2 ปีเท่ายาย คันสิให้พรหรือผันข่อยสิยกพรหรือผันให้เจ้า
จ้า
แต่ว่าห้ามเกิน7 วันเท่านั้นเฝ้าไปหามาใส่ให้ได้
โอ้7 วันเท่านั้นละวัตี เอาพวกขาสิหามาให้ดอกเด้อ
ข่อยมาบัดนี้ให้มันได้เด้ออีก7 วันได้ยายเด้อ
จ้า
เมื่อท่านเศรษฐีได้สั่งเช่นนั้นแล้วก็ตรงแนวคืนสู่บ้านของตนก็มีณกาละข้างนั้น
เท้าเท้า แม่งตายไว้ไปแล้วบ่เท่าหา
ไปแล้วเท่าเงินเจ้านั่งอยู่ในบ้านนั่งอยู่ในเฮียนจะนี้คำเศรษฐีเพิ่นเว้าเพิ่นว่าบ่
ได้ยินก็ได้ยินพ่อมีแมวนี่ล่ะเพิ่นเว้าจังไหนล่ะครับเจ้าเฒ่าคือว่ามาตาเศร้าตาเสี้ยวไตแจกมันเถอะ
เพิ่นว่าให้เจ้ากับข่อยนั้นหาเงินหาคำไปส่งเพิ่นภายใน7 มื้อ 7 วันว่าซั่นเท่านี้
โอ้ยเงินด้าม15 ร้อยสิมาถามลำลีลำไล่ถามบ่เลิกบ่แล้วแท้
15 ร้อยตั้งแต่ต้นแต่ทุนเก่านั่นล่ะเท่าเอ้ยแต่ว่าดอกนั่นบ่แม่น15 ร้อย
หลายปานไหนแม่ท้องพ่อ200อยู่บ่
ดอกนั่น30,000ได้พอเท้า
30,000อ่ะมันมาตาใส่บ่บอกเป็นตานายเถอะฮะนี่
ดอกเท่ายังว่าดอกปีละพัน30 ปี
เอาต้นก็คือจังน้อยๆดอกซะมาอัวแต่นะฮะเนี่ย
โอ้ยเท่าเอ้ย
เหรอ
ความคิดความอ่านเจ้ามาเปลี่ยนจะได้สิหาเงินใส่30,000ไปส่งเพิ่นเท่าเอ้ยคันหาบ่ได้เพิ่นสิยึดที่ยึดทางยึดบ้านยึดซองเว้าสู้ข่อยเว้าสู้แม่ยายบุญมีฟังเบิ่งเท่าเอ้ย
สอ ดิน อ่อนซ้อนยาง อ่อนซ้อนนางอ่อนซ้อนให้ อ่อนซ้อนไก่ผู้จนสดจินน้ำอยู่ยังปีแม่มีเอ้ย โลดบ่เหี่ยวดินดิ่งอ่อนซ้อนนี้อ่อนซ้อนลาย อ่อนซ้อนนายอ่อนซ้อนนางสักไกกันเยินโดว่าเงินเอ่ยเงินเพียงแค่สมมติใช้ไผมีเงินลดหนาใหญ่ บ่มีเงินโดนทุกข์ให้ปานเป็นไข่ที่ขาดยา ทุกอยู่ใต้ลมฟ้าพุทโธวาดเพิ่นขานไข่ ทุกอยู่ในโลกไก่บ่ทอเทียมนั้นพรดีนั่นคือการเป็นเหตุโพดว่าทุกอย่างเต็มที่นั้นทุกล้นทุกเดินตัวไอ้ทุกอย่างอื่นๆก็บอกคือ ทุกอันนี้ความเป็นนี่เพิ่นพูนลวง ว่าแม่นฟาดหน่วยกล้วยแถมพ่อหน่วยบังโกนเดียม ยามไปหยิบไปเยิมหน้าทอเทียมเข็มน้อยน้อยกะหมดเสนาบาดเวลาเจ้านี่ไลดอกแน่ต้นจังยนใส่และบ่เห็นป้องทางนั้นข้างห้องเจ้าพองโอ้ย เดี๋ยวนี้นั้นซ้ำกำว่าพ่อใหญ่โพยเล่นตื่นหันไปเจอเพจนเกิมแต่สูบตีนเกือบรถไหนทั้งสองกำ เล่นตาลำไปต่ำต้องจนเสาโคนดอกว่าโกนปวดรู้ตนทุกให้อยากตายเมียนเจ้าเพี้ยนคันเนื้อจมได้เพียงตัวนั้นเลยเศร้าโศกว่าโศกาดี น้อม เลยปรึกษากับเมียตนบนละทมสวงเขียนมีแต่เอือตัดแน่นพอปั้นแก่นเข้าโคดแก่นค่อยนี่แสนทุกหอนสำนอนเสียนว่าตืมน้ำ อันสุช
เว้าเบิ่งเฒ่าเอ้ย
ละเนตรน้ำไหลนองอาบห้ำผากแม่มี จากเสียวเงินใส่ไปส่งคืนเปิ้นนอจอมข้านา7 วันเต่าขันมาถามเยี่ยมพร้อมก็ยังเกิดบ่พองโกนอนอพดนาย กวางไอ้เจ้านั้นแจ้งเฝ้าบอกแห้งเหลือหน บอกตำบลตำบึงบอนสิไปยืมบางพอเห็นทางเห็นเสียนเจ้าบ่ เจ้าบ่ แม่ทอง
เฮ็ดจังได๋ล่ะเฒ่าเอ้ย มีบ่อนหยิบบ่อนยืมบ่เฒ่า ไปเว้าพี่เว้าน้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่ ทางหน่อยลำซี่เบิ่งเฒ่าเอ้ย เฒ่า ไปยืมแม่บุญมีเบิ่งเฒ่า
แม่บุญมีเรากะย่างบ่ค่อยคล่องปานใด
จังสั่นก็ไปยืมอบต.สีฟองเด้อเฒ่าเด้
บ่ข่อยว่าถามน้ำไอ้พงซะ
อ ที่
โอ้ยศาสตร์เฮาทุกกันดอนจังไผแล้วสิลำเลียว เสียวก็มีเต็มเมืองโมกะมีเต็มบ้านอีกวงวานเครื่องเอาพงพันก่อนั้นเสือกิ้งโอ้ยดูว่าหลายมากยิ่งจังไผ่แล้วสิเบิงเล่